ขอความเจริญงอกงามในอริยะยยธรรมความสดชื่นแจ่มใสความสงบความสุสขสงบเยือเกเย็นในใจิตในใจขอจงบังเกิดมีแด่ดท่านเจ้าภาพตลอดท้งท่านสาธุชนทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ถ้าเวลาจะช่วยให้ผมมีเสียงก็ให้ขึ้นเสียงแหลมไว้มันมัน,มนไ,มไม่เหมือนคนดี ขอเชิญท่านั้หลายเราฟังมือลงซะนั่งอยู่ในอิริยาบถท,ที่ถนัดตาเนีสะดวกสบายสร้างบรรยากาศนี้ให้มันผ่อนคลายทั้งกายและใจอย่าให้มันเครียดมันจะเป็นบรรยากาศแห่งบุญแห่งกุศลอาตมากับผมขอถือโอกาสนี้ก่อนที่จะนิมนต์พระพิสุสงฆ์องค์สามเณีออกไปรับพัะตาหาร ขอใช้เวลานี้โอกาสนี้ได้กระทําหน้าที่ <c oughs> ของพระหน้าที่อันนี้ถ้าเรียกว่าวัดถ้าเรียกว่าวัดอะนุโมทนาวัดก่อนที่จะบริโภคใช้สอยประจัยสี่ที่ญาโยมนำมาถวายเป็นสังฆร,กรักกลนบวสิกตาจรารย์ จนิยาที่สรงเคาะพระสงองค์เจ้าให้มีอายุดีนานอยู่ได้สืบต่อพระศาสนารักษาพระธรรมวินัยพระธรมมาตพระพุทธเจ้าตัดเมื่อให้เป็นวัดคือเป็นหน้าที่ละเลยไม่ได้ดังกล่าวให้ฟังอยู่ทุกวันวันน้ญาโยมมาทำบุญบุญนั้นเกิดก่อน เกิดมาแล้วตั้งแต่ความคิดที่จะทำมุญนั้นจเจริญงอกงามขึ้นมาในจิตในใจแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่มันยังไม่เกิดสิ่งนั้นคือกุศลบุญกับกุศลมันไม่ใช่อันเดียวกันแต่ชื่อมันคล้องจองเหมือนรูปฟ้าแฝด บุญจะเกิดก่อนเหมือนต้นไม้เป็นดอกก่อนและจะเป็นลูกเป็นผลถ้าเป็นแต่ดอกมันไม่จับไม่เป็นลูกเป็นผลต้นไม้ก็จะพินาศไม่มีต่อไม่มีไม่มีมมมเมล็ดที่จะสืบพันธุ์ท่านกล่าวว่าพิชัญจะสะพิณสติพืชนั้นก็จะพินาศไป จําเป็นจะต้องอาศัยการผสมเกสรดอกไม้ <c oughs> ให้มันจับเป็นลูกเป็นหมากจะได้สืบพันธุ์ต้นไม้ต่อไป <c oughs> บุญเหมือนดอกไม้กำลังเบ่นบานแต่กุศลหมายถึงลูกถึงหมากที่จะเกิดมาหลังจากดอกบานถ้าดอกมันไม่ร่วงเสียก่อนศร <c oughs> ัทธาของญาติโยม นั้นแหละคือดอกที่จะก่อให้เกิดลูกเกินมาเกิดผลเมื่อได้มแมลงผู้พึ่งผสมเกสรตัวผู้ตัวเมียให้ดอกไม้นั้นก็จะแปลสภาพเป็นลูกเป็นหมากเจริญเติบโตจนสุกงอมร่วงหล่นมเมล็ดใหม่ก็จะงอกขึ้นสืบพันธุ์ต้นไม้ต่อไปศรัทธา ที่มีอยู่ที่นามาทำบ,บุญนี้มันก็มีดอกแล้วเมื่อได้รับการได้ยินได้ฟัง <c oughs> ว่าอันนี้เป็นบุญอันนี้เป็นควรอันนี้เป็นโทษอันนี้เป็นประโยชน์อันนี้ไม่ใช่ประโยชน์อันนี้ควรกระทาอันนี้ไม่ควรกระทาเมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งความเข้าใจนั้นทื่ว่ากุศลกุศลภาตาบริว่ากุสโลภาวะภาวะที่ฉลาดเข้าใจข้อที่คิด กิดที่ทําคําที่กล่าวอยู่ในขณะนี้คืออะไรเพื่ออะไรโดยวิธีใดและจะทําถูกคิดถูกพูดถูกได้ผลที่ถูกที่ดีที่งามกลับมาบุญก็จะเจริญขึ้นอีกกุศลจะกลับมาพัฒนาบุญอีกทีหนึ่นงท่านจึงให้พระนี่ทำหน้าที่เหมือนแมลงผู้พึ่งผสมเกสรให้แกดอกไม้เป็นลูกเป็นหมาก ในการเก่าธามิกถาอนุโมทนากราถาแตงทอดคำที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า,าจะท้าปีภูมโลบุพังวันนักขัางอาเฮทยังปาเรติรัสมาทาจะเอวังคาเมมุนีจเรพิษุทั้งหลายหมพระม,มแรแมลงผู้มแมลงพื้นโบกบุยวินออกจากรวงดัง <c oughs> ซอกซอนแสวงหาไปสู่มู่มวลบุภพภาคภาคบุพพชาติดอกไม้ที่เบ่งบานอยู่ในป่าไม้มากหลายหลากสีมแมลงผู้มแมลงพึ่งเหล่านั้นไปดอมด,อม,ดอมเชยชมคขำขึงเคล้าขึงรื่รสเรนูด้ดูเอาน้ำหวานจากดอกไม้โดยไม่ทำให้กรีบมันร่วง ให้สีมันเศร้าหมองให้กลิน่นกลิ่นมันระเหยหายเพียงแต่บรรจงดูดเอาน้ำหวานจากดอกไม้ผสมเกสรให้ดอกไม้ติดลูกติดมาแล้วก็บินจากไปเอวังคาเมมุนีจรมุนีเจ้าพึงสัญจรไปในหมู่บ้านดเดียวกันนั้นเหมือนพระเหมือนเอไปวินทบาทเหมือนแมลงผู้ออกจากลวงหลังไปสู่มู่มวลดอกไม้ที่เบ่งบานตอนเช้า จะเอาแต่ข้าวปลาอาหารไม่ทิ้งร่องรอยแห่งความชอกช้ำไว้ในจิตใจของชาวบ้านมิจแต,แต่จะผสมเกสรแห่งบุญให้เกิดเป็นกุศลให้เบ่งบานตระการออกมาเพื่อจะเป็นลูกใหม่มากใหม่สืบต่อพืชพันธุ์นั้นเป็นเชื้อเป็นเผ่าเป็นพันธเกิดไปฉันใดก็ฉันนั้นอาตมาก็เลยขอถือโอกาสนี้ผสมเกสรแห่งบุญ วันนี้ท่านจะภาพกลุ่มคำตะก,ก้าซึ่งวันที่ผ่าน,านมาเมื่อวานนี้วันซื้อนี้กลุ่มสว่างแดนดิน <c oughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดมอ้วนชาวบ้านเรียกชื่องางว่ารุ่นดำไปไปมามาไปกรุงเทพเหนื่อยๆวิ่งรถกรุงเทพรับจ้างโดยสารรถตู้ บางทีมันถึงบ้านยังไม่ไปบ้านเลยมาวัดก่อนมาจากหานเลืมานอนโกนทนภาคฟังอยู่ท,ที่ที่วัดเพราคนอวดแกมีความสุขใจเมื่อได้มาวัดพอจะถึงวันเสขาปฏิพาาแกมาขอจองผมจองสองวันอาตามาต้งเห็นมาเออนี่เบ่งบานแล้วนะแกจะเป็นลูกจะเป็นหมากแล้วนะ แต่ก่อนไม่ค่อยเห็นแกมาพอแกมาแล้วแกมาเป็นปตํำคือมันได้รับการผสมเกสนก็คิดว่าทาไมก็เอาหลายวันมากนะักเอาวันเดียวไม่พอเลยแกบอกว่าเพื่อลุงเพื่อป้าเพื่อพี่เพื่อน้องน่ะมันขายายพืชพ,พันธุ์แห่บุญขึ้นไปแล้วนะก็เลยขอสองวันทำบุญ <c oughs> อุทิศส่วนกุศลด้วยให้คุณป้าทงยุ่ คุณพ่อรุคนคุณแม่ปัดคุณแม่บนมาเฮแกม,มองไปไกลรูล้สึกชื่นจนยินดีอนุโมทนาการกระทํานี้และงานนี้มีอยู่ตั้งสิบวัน <c oughs> มีคนจองจนหมดแล้วบางคนมาขอทีหลังขอร่วมอาจจะมาก็เลยม,มาคิดถึงในสมัยพุทธกาล สมัยที่พระสรมาสมพรธเจ้าจะมีพระชนมาบุหรอกกิจกรรมอย่างนี้รูปแบบอย่างนี้มันเกิดมีมาก่อน <c oughs> มีหลักฐานมันไม่มีเสียงยที่ตะเต Beng เลยห,หมดแล้วนะช่วยได้ไหมทางเครื่องของยายเสียงให้วอลลุ่มขึ้นอีกทีเีรนี้มันไม่มีเสียง,ต,งต้องต้องตะเบง กิจกรรมเช่นนี้ในสมัยพุทธกาลในสมัยพุทธกาลนั้นเคยมีมาถึงวันนี้ก็จะมีอีคล้ายๆกันไม่ห่างไกลกันมากนะักแต่สองพันห้าร้อก่อพีพานมาแล้วเมื่อสมัยพระสมมาสธมพุทธเจ้าจะม,ม,มระชนพระชนมายุโย,โยมีเรื่องเล่าไว้ในเพศขันธกะ นั่นคือเสียงนกยงไม่ต้องตกแกฟังมันเฉยๆนกงยงร้องอย่างไม่ดังท่านกกระเรียนกลางวานขึ้นคำรามขึ้นในดังกระหึมดงเลยมาที่นี่ท่านจะได้ยินเสียงสัตว์แววเนียงเสียงสัตว์ชัดเจนกันความปลอดภัยกลางวานไกลภัยพฤกษํานึกคนุนมันอยู่ได้เพราะบุญคุณของพระสอง์เจ้าที่มันอยู่ในป่านในตงท่าให้นกกระเรียนร้องขึ้นมาจะดังมากดังก,ก้องเกิดปทังดงน้งป่า ในสมัยนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพาพระสงเดินทางเป็นมูงพันสองร้อยห้าสิบลูกและมีญาโยบดึงเขาห่มเขาอย่างนี้แหละเดินตามห้าร้อยคนรวมกันลองดูสิมันเป็นเท่าไหร่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนสมัยนั้นถนนหนทางการคมนาคมยวดยานพาหนะไม่สะดวกไม่ค่อยมีก็เดินไปตามป่าตามเขาตามทางเกวียนจากหมูบ้านสู่มูบ้านจากนครสูน่นครจากป่าสู่ป่าจากเขาสู่เังพระสองมูยย่ใหญ่พันสองร้อยห้าสิบูปเดินตามทั้งญาติโยมอยียงห้าร้อย ลองคิดดูที่ภาพแบบนี้คงจะยาวเหยียดเลยนะหัวแถวกับผังแถวคงจะไกลกันมากน่าจะฝุนตลบกบป่ากบลงกบทุ่งกบท่ากบตลาดราตรีถ้าไปในบ้านในเมืองการไปอย่างนั้นมากๆพวกเราในขณะนี้ไม่ถึงพันพันเจ็ดร้อยแต่ก็ใกล้เคียงศร <c oughs> ัทธาชาวพุทธซึ่งเกิดมาจากบุญ เป็นต้นกาเนิดแห่งบุญบางบางที่ก็ที่ว่าจะต้องทําบุญกับพระมใหใจเป็นโอกาสได้มากที่จะหาพระมูวใหญ่ๆนี่มาให้เห็นเป็นโอกาสที่หาได้ยากมากสมัยนะั้นพุทธศาสนาเมื่อจะมีพระมถาัมพทธเจ้าหยอกผู้คนทั้งหลายเห็นพระมากๆเขาจะกล่าวอุทานออกมาพร้อมกันหรอกลักขี ลักขีวัตะเมอุทปาทิอัชะพิกขูนังภาวนนยังเจตังพิกคูนังทัศนายะโลกสะตุลพายะโลกตะซึ่งแปลว่าโชคดีจริงหนอโชคดูโชคดีได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วหนอวันนี้เราได้เห็นพระพิสุสงหมู่ใหญ่ผู้ยังใจนี้ให้เจริญถ้าพูดเป็นภาษาลาวก็จะแบบเป็นตะออนซ่อน มโนภาวนิยังจิตตังเป็นตะอ่อนซอนนะภาาบรีว่าอย่างนี้พ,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 พระาธาราลาาไทยแปลภพราะมากแปลว่าพิสุสงมูใหญ่ผู้ยังใจนี้ให้เจริญภระาลาว่าเป็นตาอ่อนซอนจบเลยเป็นโชคดีซึ่งจะหาดูรืยากในโลกนี้สมัยนะั้นก็ยังยากนะต่างคนต่างก็หลังไหลามา ได้คนลเล็กคนนอยที่จะมาถวายปัจจัยสีเพื่อหล่อเลี้ยงชีพพันเจ็ดร้อยมันน้มมันมากสมัยนั้นคนยากคนเจนจน <c oughs> ก็ถือใส่มือหาบใส่บามามาเพื่อจะถวายพระอันมีผู้ริจ้าเป็นประธานพอได้โอกาสเวลาไหนก็ถวายเวลานั้นหนักดักเข้าไม่พอ พระมากโยมมากไปด้วยกันพวกคนฉลาดชาติบัณฑิตเรียกว่าสัพปริสชนคนฉลาดชาติบัณฑิตเคยได้ยินได้ฟังแล้วก็ฉลาดเข้าใจมีกุศลเกิดขึ้นโอ้อย่างนี้เอามาไม่พอ,อต้องขอจองเป็นวันก็เลยไปไประกาบถามพระอ,อน,นุไประกาศทูมพระเจ้าขอจองเป็นวันเป็นวันเพื่อจะเลี้ยง ลองเอาลองคิดดูสมัยนั้นกับสมัยนี้มันห่างไกลกันความสะดวกสบายหา,า้างพระพุทธเจ้าทาั้งกว่าอนุญาตพวกเศรษฐีกระดุมขีพวกขุนหาบอดีทั้งหลายพวกกษัตริย์ตามแม่นแฟนต่างๆก็มาถือโอกาสจับจองวันต่อวันวัน,วนต่อวันไปเดือนต่อเดือนเดินเอานั้น,ม,นมันไม่ได้ขี่รถมันไกลก็เลยเวลาเดินมันก็เลยมาก เดินจากสาวัตถีไปราชคฤห์ไปปวาวาไปสาเกตไปกุศินาราโบนเบียงกลับมาจะมาครบรอบปีที่สาวัตถีองพระลังนั้นเดินท่าทักวันนี้จะเรียกว่าเดินทุดงโมจนบางเกิดเหตุการณ์ <c oughs> ชุลมุนทำบุญกันใครละลึกถึงพ่อถึงแม่ถึงพี่ถึงน้อง ถึงบุคคลสุดที่รักที่มีบุญมีคุณรมหายตายจากไปก็มาขอจองวันหนึ่งเพื่อจะทําบุญอุทิศส่วนกุศลให้ยิ่งได้ฟังธรรมของพระศาสดา,ายิ่งเข้าใจพระธรรมพาทถรุจายาทรงตรัสง่ายๆว่าวิจยะทานังสุขตัดสัพพะทาั้งเลือกให้เป็นเป็นเลือกให้ดีๆแล้วจึงให้ทานพระสุขตร,รัสรเสิรนส่วนคนยากคนจน พระองค์ก็เทศเปิดโอกาสให้บอกว่านัตถิจิตังประสัในอภการนามทักกีนา <_ d> um> เมื่อจิตเกิดความเรื่องใสเรื่มใสขึ้นมาแล้วบุญในนี้จะชื่อว่าน้อยไม่มีบุญนี้จะชื่อว่าเล็กน้อยไม่มีถ้าเมื่อเมื่อใดมีความเรื่มใสขึ้นมา <_ d> um> ของมากเป็นมาจากของน้อยของน้อย,น,อยนี่อะไะจะลงกันเป็นของมากสั่งสมทีละนิดทีละน้อยคีละเล็กคนละน้อย ก็เปิดโอกาสให้คนยากคนจนได้ทำบุญกับพระสงฆ์ใ่ใ่คิดถึงพอ่อคิดถึงแม่คิดถึงคนลุหา,ายตายจากไปข้าวหม้อเดียวอาหารทั้งหม้อหนึ่งก็พอเพื่อมาถวายอุทิศส่วนกุศลใหไไล้ไม่ต้องไปลงงวหลงควายไม่ต้องไปจ้างมองกรศพมางคบปังงานทั้เสียเงินเสียทองก็พอเรียกว่าทำบุญเป็นไม่ใช่ทำบุญเก่ง แต่นี้เมืองไทยของเราคนไทยเราทําบุญเก่งเก่งแต่ทําบุญไม่ค่อยเป็นทําเก่งก็ทําเป็นมันผิดกันนะเหมือนกินเก่งกับกินเป็่ง้ากินเก่งกินจะทิพย์หายบานบอดกินบ้านกินเมืองกินขอรับชั้นช่อราบบางหลวงกินเหล้ากินยากินยาเสพติด กินมากๆจนท้องแตกมืงชูชกนั่งกินเป็นกินเก่งกินไม่เป็นกินมาก,มากแต่มีคุณภาพกินอย่างพระกินมาละครั้งเดียวยใช้เนภพาชนะอันเดียวไม่สิ้นเปลืองแล้วก็มีคุณภาพเพื่อคุณค่าส่งเสริมทางทางทางสุขภาพของทางร่างกายและส่งเสริมจิตใจให้อเอื่อยต่อการฝึกหัดพัฒนาชีวิต คุณภาพชีวิตคุณภาพสังคมนี่กินเป็นทานเป็นทานน้อยก็ได้บุญมากอัปะทินนาพระหุพลาพระหุทินนาพระหุตรลาให้น้อยได้ผลมากให้มากยิ่งได้มากพ่อทำเป็นเลือกเป็น คนละนั้นก็เข้าใจบางคน <c oughs> เอาเกวียนบรรทุกข้าวปลาอาหารฟืนน้ำมันขนมนมเลยตามไปบางคนตามไปเป็นเดือนสองเดือนเมื่อีโอกาสคนอื่นเขาจองไว้ก่อนจนมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นผู้จากพระสุทธศาสนาจึงจะเดินสือมาถึงเราพระพุทธเจ้าก็เลยแสดงน้ำพระฟังว่า นี่เป็นเครื่องวัดสถานนะครับท่านว่าอย่างนี้การทํอย่างนี้เป็นเครื่องวัดสถานให้ให้รู้ว่าคนมีสถานแท้หรือพุทธศาสนาพุทธศาสนาจะอยู่ได้จะเป็นประโยชน์แก่โลกแก่สังคมไม่ใช่จะอยู่ได้ด้วยพระอย่างเดียวแต่จะอยู่ได้ด้วยอุบาสกอุบาสิกาบริษัทภายนอกคอยสนับสนุนเข้มจนอามิสสบูชษาอามิสสัตนุปรทานง อน,นุเคราะห์ด้วยอามิตรส่วนพระสงฆ์จะต้องอน,นุเคราะห์ด้วยธรรมเกื้อกูลกันเป็นแบบบบราการท่านเลยท่านเลยตัดไปว่าตีตีเหตหาเหิพิกเวงสัทเทสัทธาพู้เจิญพิสุท,ทั้งหลายฐานะสามประก,การนี้จะทําให้เรารู้ว่าคนมีสถานพืชสลาดหฐานะสามประก,การเป็นฉนิดหนึ่ง ทัศนกามโมศีรพตังบุคคลเหล่านี้ใครอยากจะเห็นผู้มีศินมือธรรมมาเห็นแล้วสงบอินทร์สงบแล้วครับตนเองก็มีความปราบรื้นดีมีลูกก็อยากให้ลูกเป็นอย่างนี้มีลูกไม่รักก็อยากให้สงบงามเหมือนพระมือนเมรที่เราเห็นในขณะนี้อยากจะเห็นบ้านอยากจะเห็นเมืองอยากจะเห็นทั้งของไปอย่างนี้คือคนมีสินที่บอกว่า,วาทัศนกาโมศีรพตัง ใครอยากจะเห็นผู้มีศีลมีธรรมสังคมอันสงบงามสองสัตธรรมมังโสตุงุชะติใครอยากจะฟังพระธรรมไม่ใช่เบื่อฟังถ้าเขาอยากฟังธรรมเขาใครอยากจะเห็นสังคมผู้คนมีมีศีลมีธรรมและสุดท้ายวิเนย,ยังมัชเชนมะลัง บันเทามนทินคือความตณีออกจากใจอยู่เสมอสาวสัทโทติวิชตินี้แหละชื่อประคนบผู้มีศรัทธาคำจุนศาสนาไว้ได้งานนี้เป็นงานตัวอย่างนิดหนึ่งเพราะเพื่อจะได้เห็นว่าพุทธศาสานาจะอยู่ไปได้ไหมและมีมีคบจากทางส่วนกลางทางทางรัฐบาลจะมาช่วยแต่เรามีครบ,บุญจากผู้มีศรัทธาดังที่เราเห็นในขณะน,นี้วันต่อต่อไปจะมีอีก ท่านอาจารย์สุขโขจากกรุงเทพมหานครและหมู่คณะโลกศิษยบารท่านผู้นี้เป็นสังฆกรณะวสิกตาจริยาจริยาทรงข้อ,ขอกิจกรรมอันงามของพระสองฆ์อยู่เสมอปีที่แล้วก็แอบดอดมาถาวายเงินไว้เป็นเป็นค่าอาหารเพื่อจะหล่อเลี้ยงผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมเช้ขับปฏิบัติธรรหนึ่งแสนปีที่แล้วปีนี้มาอีก มาก่อนงานเลยถ้ายไว้ก่อนสามหมื่นบาทกลัวจะหาไม่ทันแล้วลูกิษย์ลูกหาก็าอมาเพิ่มอีกเมื่อวานนี้ให้ามาอีกเกือบหก0 0นบาทอันนี้จะเป็นสแปรอยู่เสมอเป็นเป็นเป็นแบตเป็นแบตเสียงมรณภาพไปแล้วอืม เครื่องมอลนล้ว่ะไปติดเครื่องตัวใหญ่มาไปเอาเอาเครื่องปั่นของเราเจ้าหน้าที่อยู่ไหนไปช่วยกันอย่าให้มันขาดตอนเครื่องอันนี้มันก็ช่วยอะไรผมไม่ได้เท่าไหร่ผมตะเบงเสียงหน่อยมันจะมีเสียงถ้าเกิดดูคอมันมันจะแตกแล้วมันไม่มีเสียงไม่ได้ช่วยอะไรมากนักหรอก สู่เครื่องหลวมไม่ได้ดูแล้วมันสู้ไม่ได้แล้วดีไม่ไดีก็ได้ไปเช่ามางานนี้นอกจากอาจารย์สุขโขแล้วจะมีอีกนายแพทย์คนหนึ่งอยู่ที่สหรัฐอเมริกาท่านคนนี้ฟังคำ ฟังจนจำฟังในเทปอยู่ที่คอนเนตทิคัตสหรัฐอเมริกามีบทพิสูจน์ท่านบอกว่าฟังแล้วถ้าอาจารย์เคยพูดว่าเมื่อร่างกายมันสงบเมื่อจีบมันสงบปลมจะมีเสียงในในจุลชีพในเสลล์ต่างๆจะมีเสียงดังสนัคนบานไบขึ้นมาให้ได้ยินท่านบอกว่าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่บัดน,นี้เชื่อวิทยาศาสตร์ประกาศมายืนดังว่าในร่างกายของเราเนี่ยแต่มีมีจุลินทรีย์มีเซลล์ตัวเล็กจะมีเสียงสนานบันไดด้วยระบบเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมาฟังได้แต่คำว่าอาจารย์พูดมมนมีอาจารย์ไม่มีเครื่องวิทยาศาสตร์แต่อาจารย์ได้ยินก็เลยเชื่อส่งเงินมาขอถวายเลี้ยงผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม หนึ่งวันแต่วันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นสองวันให้มาสี่มืองกว่าอันนี้ก็จะหล่อเลี้ยงเป็นเครื่องบอกให้ดูว่าพุทธศาสนานี้ไม่ขาดแคลนหรอกถ้าเราอยู่ในศีลนนธรรมยังมีอยู่อาตมารู้สึกอนุมโมทนาชื่นชมจริงๆในก,กิจกรรมนี้ญาติโยมก็ไม่แห้งแรงพระสงฆ์ก็จะอยู่กันได้นในการบระพปฏิบัติอยากจะบอกให้ทราบฝ้า การทำบุญอย่างนี้ในสมัยโบราณพุทธก,กาลถ้าเรียกว่าบูชานะบูชาเอาข้าวปลาอาหารไปถวายพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ดำรง,งพระาตาณาผู้รักษาพระธรรมในในถ้าเรียกว่าบูชาบูชาพระรัตนตรยัยพวกเราพอนึกถึงบูชาก็นึกถึงแต่ดอกไม้กระทูกเพียน